ขอแสดงความเสียใจด้วย ที่อุตส่าห์มานั่งฟังเล่นในวันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ โอ้ยแค่นี้ก็ดีใจแล้วขอบคุณค่ะเราก็ดีใจฮะอ๋อใช่ใช่ค่ะ
กล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องอายนะฮะขึ้นมาแล้ว
ไม่ต้องอาย
เอาเลยครับเนส
นั่นออกค่ะ รู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาขึ้นมาฟังเพลงใกล้ๆชิดกับพี่ไบร์ทพี่เนส
ดีใจมากเลยค่ะ
อ่า
เด็กเขาพูดความจริงค่ะ อย่าคิดว่าแบบน้องเขามานั่งเกรงกับคอร์ดคุยเล่นกีตาร์ไม่ใช่น้องเขามีความสุขนะคะค่ะ
ครับผม
ความรู้สึกค่ะ
เอาเลยครับพี่สาว
ก็ดีใจค่ะตื่นเต้น เห็นเนสใกล้ๆอีกครั้ง
แล้ว เห็นไหมบอกแล้วจะเสียใจ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เรามีความพิเศษไม่หมดเพียงเท่านี้
มาฮะ
ขึ้นมาแล้วเรามีของที่ระทึก เอาไม่แก้เราหน่อยเหรอที่ระลึก
พี่จะบอก
เอา
yes
ไบร์ทไบร์ทไม่สนใจเราเลยเมื่อกี้ เราอุตส่าห์เรียกว่าที่ระทึกไปกรึ๊บเลยอ่ะ
หมดแล้ว
ไม่แก้ให้เราเลยเดี๋ยวเราเล่นอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเขามีของที่ระทึกให้ค่ะ เอา โอเคไปไม่ช่วยกันมากินเลย โอเคค่ะเราไม่พูดเรื่องพวกนี้อีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราขอมอบสิ่งของที่ระลึกนะคะให้กับ สองผู้โชคดีที่ขึ้นมากับพวกเราเลยค่ะ
แหมเห็นไหมมีของรางวัลแค่ขึ้นมานั่ง อุดหูฟังแป๊บเดียว นะมีตากล้องไหมไม่มี เย้ ขอบคุณครับ ขอบคุณแสงเอ้ยแสงสอง สองแขกรับเชิญ อืม เอาล่ะ คิดว่าจะจบเพียงแค่นี้เหรอ เรามีเพลงมาให้ฟังอีกหนึ่งเพลงครับผม
ยังจะกล้าเล่นอีกเหรอ เมื่อกี้เราก็เคลียร์หนองใจไปแล้วนะ
อยากฟังไหม
อยาก แค่อยากฟังอ่ะ
หยิบทำไม
อุ้ยหยุดก็ไม่ได้
รอรอรอ อืม
เดี๋ยวเรา ให้ไบร์ทเล่นไปคนเดียวนะคะเพลงนี้เนี่ยจะมานั่งร้องสวยๆค่ะ
รอรอ พลาดอย่าว่ากันนะ มา มันต้องใช้สมาธิเพลงนี้
เราจะไม่กล่าวอะไรสักนิดนึงหน่อยเหรอ ว่าเพลงนี้เราจะมอบให้ใครอ่ะ
ไม่ต้อง ต้องใช้สมาธิฟังไงแล้วจะรู้ว่าเราเล่นเราร้องให้ใคร
โอเค จ้ะ ก็อยู่นิ่งๆ
เอาใหม่
ใบใบ ใบมุกนี้เล่นไปแล้วรอบบ่าย
ไม่มันลืมจริงเดี๋ยว
อ๋อ อ่าไม่เป็นไรอีกรอบหนึ่งให้อภัยไปไหมคะ เห็นไหมเล่นไปเลย
โอเคเอาใหม่นะใหม่นะฟังใหม่นะลบลบลบ
ครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เฮ้ย เอ้ยในที่สุดเราก็ก้าวผ่านมาแล้ว